การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนนายแวมไพร์สาย introvert ฮัลโหล อะไรนะครับ เต็มวงเงินแล้ว กู้ไม่ได้แล้ว อย่างนั้นเหรอครับ
ครับ คุณแวมไพร์มิวนิก แต่บ้านหลังนั้นก็ไม่ได้แย่ ซ่อมแซมสักหน่อย
เฮ้ย นี่มันเวรกรรมอะไรกันนี่ จริงอยู่ ฉันเป็นแวมไพร์ที่ชอบอยู่อย่างมนุษย์ introvert และตอนเนี้ยที่ฉันไม่ค่อยไปไหน มันไม่ใช่แค่ความ introvert แล้ว มันเป็นเพราะว่าฉันน่ะไม่มีเงินถังแตก จริงสิ ตอนนี้น่ะ คนที่ดังที่สุดก็คือยายไอดอลสาวที่ชื่อว่าโฟ <laughs> ฉันน่ะ ชักจะคิดอะไรดีๆ ออกแล้วล่ะ ฮาชิว อ้าว นี่น้องโฟ เป็นหวัดหรือไงจ๊ะ งั้นปาร์ตี้คืนนี้ยกเลิกไปก่อนไหม ได้ไงล่ะคะพี่ปู เนี่ยเป็นปาร์ตี้ผับแบบภายใน นานๆทีเราจะได้ไปกันนะคะ อีกอย่างนะคะ มนุษย์ extrovert แบบเราเนี่ย การชาร์จพลังก็คือปาร์ตี้นี่แหละ นั่นสินะ แสงสี ผู้คน นี่มันสวรรค์สุดๆ
เฮ้ย ไอ้น้อง ก็บอกแล้วสำหรับ วี ไอ พี ไอดอลคนรวยๆเท่านั้น คนนอกเข้าไม่ได้
ทำไมล่ะพี่ ผมน่ะ อายุห้าร้อยปี เกินสิบแปดแน่นอน แล้วดูสูทนี่ซะก่อน คนรวยเขาใส่แบบนี้นะ อันที่จริงสูทตัวนี้มันเป็นตัวเดียวและตัวสุดท้ายที่ฉันมี ส่วนนี่เพิ่งไปกู้อาบังมาเมื่อกี้ งั้นผมไม่เข้าไปก็ได้ ผมเองก็ไม่ชอบที่คนเยอะๆ แต่ช่วยไปตามใครคนหนึ่งให้ที หวังว่าเจ้าสิ่งนี้คงทำให้เจรจากันได้นะครับ เอ๋ อะไรนะคะ คุณรปภ เสียงมันดัง ได้ยินไม่ค่อยถนัดนะคะ
เออคุณไอดอลสาวโฟสินะครับ มีหนุ่มเซเลบคนหนึ่งเขาอยากเจอคุณนะครับ
เอ๋ งั้นผู้จัดการอย่างฉันไปด้วย
เอออย่าดีกว่าครับ เขาเป็นคนมีหน้ามีตาไม่ต้องกังวล โอ้โห ไม่คิดเลยว่าจะมีวาสนาได้จิบของดีๆแบบนี้
ขึ้นมาแล้วสินะ ว่าแล้วเชียว มนุษย์น่ะ เงินทำได้ทุกอย่าง คุณเหรอคะ ที่เรียกฉันมา ให้ตายสิ บนนี้มันมืดๆ ไม่เหมาะนะคะ ขอโทษครับ พอดีว่าผมเป็นพวกมนุษย์ introvert ไม่ชอบความวุ่นวาย เอ๊ะ ไหนว่าเป็นเซเลบ เซเลบแบบใดคะ ฉันถึงได้ไม่รู้จัก อ๋อ ผมเพิ่งล้มละลาย เอ้ย ผมเพิ่งรวยมหาศาลนะครับ ต้องแบบนี้แหละ ให้ดื่มก็คงจะไม่ดื่ม สาดใส่ซะเลย เอ๋ น้องโฟหายไปไหนกันล่ะนี่ ติดต่อก็ไม่ได้ ถ้ามีข่าวอื้อฉาวขึ้นมาล่ะ แย่เลย <laughs> ในที่สุดเราก็สามารถจับตัวไอดอลมาเรียกค่าไถ่ได้ ฮะ อะไรนะคะ น้องโฟอยู่กับคุณ ใช่ครับ ถ้ามาดามไม่อยากให้ไอดอลในสังกัดเป็นข่าวอื้อฉาวแล้วก็ พรุ่งนี้เอาเงินมาที่นี่ เดี๋ยวผมส่งโลไปให้ เอ๊ะ นี่ นายน่ะ แสบนักนะ แสดงว่าที่บอกว่ารวย โกหก จับตัวฉันมาเรียกค่าไถ่นี่นา ก็ใช่ไง แล้วฉันก็เป็นแวมไพร์ซะด้วย หืม แวมไพร์แบบใดก่อน เขามีแต่รวยๆกัน ยาจกแบบนายเนี่ยจะเป็นไปได้ยังไง อ้าว เฮ้ยนี่ นั่นปากเหรอ ถ้าฉันไม่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก เอ้า ยายนี่ หลับต่อเฉย แต่ก็ไม่แปลกหรอก ร่างกายมนุษย์ไม่เหมือนแวมไพร์ เป็นไอดอลก็คงจะเหนื่อยสินะ เฮ้ยนี่ แล้วเราไปนั่งจ้องเขา เห็นใจเขาทำไมก่อน นี่ นายแวมไพร์ถังแตก คิดว่ามัดเอาไว้แค่เนี้ยจะแก้ไม่ได้หรอ ฉันเคยเรียนมายากลนะ <laughs> ดูสิ ก็แค่แกล้งนิดหน่อย อยู่มาห้าร้อยปีจริงเหรอ พ่อไก่อ่อน ไม่ได้เรื่องเลย เทียบกับพวกที่เข้ามาจีบฉันไม่ได้สักฝุ่น ทำไมพวกนั้นน่ะ มันเข้าหาเธอยังไงกัน แล้วมีหลายคนหรือเปล่า ว่ายังไง เล่ามาให้ละเอียดเดี๋ยวนี้ อ่ะ เออ มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ฉันเป็นไอดอล มันมีแฟนไม่ได้อยู่แล้วป่ะ เป็นยังไงบ้าง น้องโฟ ไม่ได้บุบสลายตรงไหนใช่ไหม ไอหมอนั่นมันทำอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ พี่ปู แล้วเขาน่ะ ก็ไม่เอาเงินแล้วนะคะ เอ๋ ครับ ที่เอามาน่ะ ก็เอากลับคืนไป ผมจะอยู่แบบพอเพียง เงียบๆ สไตล์ introvert เออ แต่ว่าสนใจอยากจะอยู่คนเดียวด้วยกันไหมล่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ พี่ปู เอนี่จีบกันหรือไงเนี่ย ไอดอลยังมีแฟนไม่ได้นะจ๊ะ แต่มีคนคุยได้นี่คะ โฟตี้สวีท add มา อ่ะ อืม ก็นะ นายแวมไพร์สาย introvert จากที่เคยอยู่คนเดียว ก็เลยอยากอยู่คนเดียวกันสองคนซะแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย